โอ้ย
ช้าก่อนเจ้าทั้งสอง
ไอ้พระข้า
เจ้าอย่าเพิ่ง โกรธเคืองข้าเลย เจ้ามีพยัญใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วเจ้าก็มีพยัญเช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ้าล่ะ
มีแต่พลาสเตอร์ปิดแผล
ฮะ
มีแต่ผ้าปิดแผล
ไม่มีพยัญ
เป็นพยานนี่ท่านเป็นใครในเรื่องนี้เนี่ย
ภาพ
ฮะ
ในเรื่องนี้ท่านเป็นใคร
นี่
ทำไม
คือพระเอกพ่อเลยใช่ไหม
ปากกา
โอ้เนื้อเรื่องอยู่กับท่านคนเดียวเลยนะเนี่ย
หมายความว่าไงอ่ะ
เจ้าทั้งสองจงฟังข้าก่อน เมื่อก่อนนั้น เหตุการณ์ผ่านไป ข้ามีลูกสองคน เมียข้าชื่อละไม้ สงครามพม่า ลุกล้ำเข้าแผ่นดินไทย ข้าได้ฉีกผ้ายันเป็นสามผืน ผูกกับข้อมือลูกข้าทั้งสองคน ถ้าหากว่าเจ้าไม่เชื่อ เอาผ้ายันของเจ้า แล้วของเจ้ามารวมต่อกับข้า แล้วเจ้าจะรู้ ว่าเจ้าทั้งสองคือลูกของข้าหรือไม่
เฮ้ย
มันจะเป็นความจริงได้ยังไงวะ
แต่ภาพมันสีเดียวกันเลย
ท่านก็ไม่ข้าไม่เคยรู้จักกับท่านมาก่อน แต่ถ้าหากว่าท่านยืนยันท่านมีผ้าแดง ไอ้ชายหนุ่มที่มีผ้าแดง เราก็มีผ้าแดงถ้าเอาสามผืนมาต่อเป็นผืนเดียวกัน ถ้าใช่ผืนเดียวกันเราจะเชื่อ
ถ้าฉะนั้นข้ามีให้เจ้าพิสูจน์
จะเป็นไปได้ยังไง
จะเป็นไปได้ยังไง
ดูสิ
เห็นสิ
เฮ้ย คุณพระช่วย มันคนละผืนนี่หว่า
เฮ้ยเดียวกันใช่จริงๆด้วยพ่อ พ่อลูกพ่อ
ผืนเดียวกัน
ใครลืมกุญแจรถนะฮะยี่ห้อดัสสันนะครับนะฮะใครลืมกุญแจรถยี่ห้อดัสสันนะครับมารับหลังโรงเลยนะฮะ
ที่
ยี่ห้อดัสสันครับ
เขาไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้ว
ใครลืมกุญแจรถนะครับ เขาไม่มาแล้วนะฮะ
เจ้าของรถไม่เอาแล้วกุญแจก็เดินกลับบ้านไปแล้ว
ก็เป็นคนเก็บได้นะฮะดัสสันครับมารับหลังโรงได้เลย
อันเหตุการณ์ผ่านมา ถูกพวกพม่า ย่ำยี พ่อรอลูกมาหลายปี แต่พ่อ ก็ไม่ หลักฐาน
ไอ้มินเอ๋ยมินทรา
พี่น้องกันเนี่ย
ต้องนั่งน้ำตาล่วงไหล
โอ้เกือบฆ่าพ่อแล้วโอ้โห
พ่อจ๋าโปรดให้อภัย ยกมือไหว้ กราบท่าน
คนโน้นติดแม่แน่เลย
อันเมืองไทย กลายเป็นทาส สักวันถวยราชจะรู้ ขอสวมใจดุ เล่นบทบู จะขอสู้ มันทุกด้าน เอาผ้าสามสื่อ เอาผ้าสามผืน มายืนหยัด เพื่อไป กำจัดหมู่มาร
เวลาที่พ่อหลอกเรามาถึงแล้ว
พ่อลูกกันด้วย ดีที่ไม่เองไม่ฆ่าพ่อเองนะ
รักพ่อ พ่อรักลูกคนนู้นมากกว่าเหรอ
ผมมันติดแม่